ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียตี้สายแจกนะครับ วันนี้ก็มากับเกมต้นไม้เวอร์ชั่นใหม่นะฮะ มากับทุน หนึ่งพัน บาทนั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย วันนี้ผมจะเริ่มที่ bet ยี่สิบบาทนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเวอร์ชันนี้มันแตกง่ายนะฮะ เฮ้ย โบนัสมาเร็วมากเลยนะครับจังหวะนี้ ฟีเจอร์โบนัส กดเริ่มไปเลย มันหมุนฟรีที่สามครั้งนะครับ อันนี้เป็นโบนัสนะฮะ ก็จะเป็นตัวคูณเรื่อยๆ แล้วก็จะบวกขึ้นมาเรื่อยๆ น่าจะเหมือนเวอร์ชั่นเดิมนะฮะ อันนี้คูณหนึ่งคูณสอง ไปลูก คูณเยอะๆ คูณเต็มๆ เฮ้ย โห คูณได้มาเลยครั้งสุดท้ายนะฮะ เฮ้ย มาหน่อย มาหน่อย มาสองตัวนะฮะ ซองจดหมายก็มา อืม โปรยนะฮะ ซองจดหมายให้มันเป็นดอกไม้แล้วก็โปรยลงมา คูณหนึ่ง อืม ถ้าเป็นดอกไม้มันจะโปรยเรื่อยๆนะครับ ทุก อืม ยังเหลือโบนัสอีกสองนะฮะ มีแววได้เลิกเร็วนะครับวันนี้ แปลวอืม ไม่มานะ เหลือสองครั้ง เหลือสองครั้ง เงียบกริบ มาหน่อย ตอนนี้ก็คูณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ กว่าแล้วนะฮะ ครบแล้ว คูณหนึ่งร้อยพอดีนะฮะ หนึ่งร้อยคูณยี่สิบ โอ้ my god สองพันเบาๆนะครับไม้ละยี่สิบบาทนะ เบ็ดละยี่สิบบาท แล้วก็โพสคูณมาหนึ่งพันบาท เบาๆไป กดไปสองสามปันนะฮะ เข้าโบนัส เล่นตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้เนี่ย นำคนที่ดูไปใช้ได้นะฮะ เอ้ย โบนัสจะเข้าอีกหรือเปล่าเนี่ย โบนัสมาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม รอบนี้เหมือนเดิมนะฮะ รอบนี้มากับเบ็ด ห้าสิบบาท กดเริ่มไปเลยดอกแรก ชับ อืม หมดเร็วมาก <laughs> ยังไม่มาอะไรเลย เฮ้ย อ๋อ นึกว่าจะไม่มาตกใจหมดโถย ในซองจดหมายมาหนึ่งนะครับ อืม อยากได้ใบปลิวบนต้นไม้อ่ะ เออ มาแล้วซองจดหมายนะ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอ๋อยังไม่ใช่ต้องเป็นตัวที่สามแล้วมันจะรวมกันแล้วเป็นซองจดหมาย มาแล้วตัวที่สามซองจดหมาย เฮ้ยซองจดหมายสองอันด้วยครับ คูณเยอะผมบอกเลยรอบนี้คูณห้าสิบนะฮะ ไม่ใช่คูณยี่สิบ คูณพันได้ไหมคูณพันโชว์คุณผู้ชมดู <laughs> จะมาหรือเปล่าจะมาไหมจะมาหรือเปล่า เฮ้ย อันนั้นซองจดหมายปะ อันนี้ซองจดหมายเพิ่มเป็นสี่แล้ว ใช่ปะผมก็ไม่ได้เล่นนานนะฮะเกมนี้ คูณไป ต้องเอาต้องอีกซองหนึ่งนะครับอีก ขอจดหมายอีกซองหนึ่งเราก็จะได้เอ่อจดหมายโปรย ตัวคูณฮะเพิ่มเป็นสามตัวเนาะ แต่ตอนนี้ใกล้หมดแล้วอย่าเพิ่งหมดนะลูกขอเยอะๆกว่านี้ได้ปะ ขอคูณพันโชว์ไปดิอย่าเพิ่งโอ้โหหมดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรก็ อืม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 หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคูณห้าสิบไปดิโอ้แม่เจ้าแปดพันหกร้อยแตะหมื่นทุกเกมนะฮะ เลิกนะฮะ <laughs> มาเร็วไปเร็วนะฮะท่านผู้ชมก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ใครที่สนใจใต้ลิงก์มีให้เด้อ